เอาละก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ R9U เนื่องจากมันเป็นช่วงท้ายซีซั่นนะผมก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรอะ สุ่มแชทโลกก็สุ่มไม่ได้เนื่องจาก ID ผมค่อนข้างที่จะดาวเยอะเกินไปนะครับผม ก็ใครที่รอสุ่มแชทโลกก็แนะนำว่ารอซีซั่นหน้านะครับ ซีซั่นหน้ามาผมจะสุ่มแชทโลกรัวๆเลยไอ้แบบเฮ้ย R9U เหรอเอาเป็นว่าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่นะครับผมแนะนำที่นี่เลย มารูช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ให้บริการทุกวันเวลาเที่ยงถึง 4 ทุ่มนะครับผม และที่สำคัญก็คือร้านนี้รับเติม RoV ทั้ง Mail Pass และระบบ Open ID การันตีความปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทเปิดมานานกว่า 4 ปี โปรโมชั่น 280 บาทได้ถึง 404 คูปอง โปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์เพจและลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
ก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมในคอนเทนต์ในวันนี้ก็จะเป็นเซตดาบครีนะครับ อันดับแรกก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะก็คือการออก Astral Spear ชิ้นแรกนะครับผมซึ่งการออกของแบบนี้มันจะทำให้ต้นเกมเราเล่นง่ายขึ้นมากนะครับ ในการชนเลนก็จะชนได้ดีขึ้นนะครับผม แต่จะมีบางตัวนะที่เราออกแบบนี้ไม่ได้ก็จะเป็นตัวที่เล่นต้นเกมเก่งๆ อย่างเช่น โอเมน เวเลสแล้วก็ฉีนะครับผม ที่จะเจอมาเนี่ยสามตัวนี้จะทำให้ผมออก Astral Spear ชิ้นแรกไม่ได้ แต่ตัวอื่นผมลองออกมาก็พอได้อยู่นะครับ เอาละ อันดับแรกก็รอเขาจ่าย skill แล้วก็ทุบไปครับผม ทุบไป ลุยครับ โอเค อย่างนี้เขาตายนะครับผม เฮ้ยถ้าเขาสองวะทุบไป บึ้ม ตายนะครับ flick ไป สวยนะครับผม first blood อันดับต่อไปก็เก็บนกให้เรียบร้อยนะผมและยังอยู่ที่เลนกลางนะครับ เราไม่ต้องกลัวเขาจะมาปิดเรานะ เนื่องจาก เขาอยู่ที่เลนกลางอยู่ ก็ถ้าเกิดเกมเนี้ย ให้ระวังไว้อยู่ 2 อย่างนะครับ อันดับแรกคือการโดนลุม stomp lane นะผม อันดับที่ 2 คือเพื่อนแจกจนบัตเกิดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบัตเตอร์ไฟมันได้ snowball เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะผม เป็นตัว snowball ที่ ผมว่าเวลาผมเจอใน rank สูงๆเนี่ย มัน snowball เถื่อนที่สุดแล้วนะครับ มากกว่าทูเลนมากกว่าเรนดอยนะ เวลาเจอบัตเก่งๆอ่ะ คือแม่งโดดหายโดดหายหมดเลยนะ แต่จังหวะนี้เรียบร้อยดีครับ เพื่อนเราทำดีจัด เมจจะลงมาเอา creep ไหม น่าจะไม่ลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเอาเลยดีกว่า ไม่ลงจริงด้วยเว้ย <coughs> บัตเตอร์ไฟมาแล้ว อย่าให้ต้นเกมเขาเล่นได้นะผมรีบไปลุม อ้าว แล้วโดนดึงแบบนี้ เรียบร้อยไหมน่ะ เรียบร้อยครับผม เห็นก็น่าจะตายอีกตัวหนึ่ง last shot ก็เรียกเพื่อนรวมกลุ่มเลยนะครับ ในการที่จะเอา Abyssal Dragon ต่อนะ นี่คือการที่เรา snowball อยู่นะครับผม snowball คืออะไร snowball ก็คือให้จินตนาการนะครับผม มันเป็นศัพท์เรียกของเกมนะ ให้จินตนาการถึงลูกบอลหิมะนะครับ และเปรียบลูกบอลหิมะเนี่ยคือการทำเกมนะครับผม ยิ่งลูกบอลหิมะกลิ้งลงจากเขามากเท่าไหร่เนี่ย ลูกบอลหิมะจะยิ่งใหญ่ขึ้นใช่ไหม ก็หมายความว่าเกมนำมาแหละ มันก็จะนำไปเรื่อยๆนะครับผม ฝั่งตรงข้ามการเงินก็อาจจะเด้งเท่าเดิม แต่เราจะยิ่งแบบหาเงินได้ไวมากขึ้นมากขึ้นนะครับผม ทรัพยากรในเกมอะไรแบบนี้ ก็คือการที่เกมเราได้เปรียบ ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ใช่ว่า snowball ไปแล้วจะไม่มีไอ้ข้อเสียนะครับ ข้อเสียเลยนะ อันดับแรกนะ เฮ้ยเยอะจังวะ อันดับแรกนะผมเอานี่ก่อนแล้วกัน โดนท่าเดิมเลยมึง ฟิก ปาดไปที ก็ ถ้าเกิดเราโดน shutdown หรือโดนอะไรแบบนี้ฝั่งตรงข้ามจะได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ มันฟื้นค่อนข้างง่ายนะ เราควรจะรู้ limit ตัวเองนะครับผม อย่าพยายามเล่นห้าวมากนะ การโดน shutdown ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ ไอตัวที่ได้ shutdown เราไปเนี่ย เขามีโอกาสที่จะแบกได้เลยนะ แต่ในเกมนี้ก็ขอให้เป็น ไอเจ้าแรดได้แล้วกัน ตัวนี้แบกยาก <laughs> มันแบกไม่ค่อยได้นะ skill มันไม่สามารถไหล ได้ขนาดนั้น ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มก่อนนะผมก่อนที่จะขึ้นเป็นทางด้านของมุรามาสะนะ ผมจะออกเป็นโอมิอาร์มแล้วก็ดาบใหม่ก่อนนะครับ มุรามาสะเนี่ยผมจะไปขึ้นเป็นชิ้นที่3นะผม แต่ชิ้นแรกเนี่ยให้ออก Astral Spear ก่อนนะครับ และตรงนี้ที่เลนกลางเหมือนจะมีประเด็นกันนะครับ แต่การเงินเรากับเอลสูนี่คือแบบสูสีกันเลยนะ แบบนี้เกมก็น่าจะจบไวนะครับ ปาดไปหนึ่งที เลือดไม่ค่อยมีว่ะ บัตเตอร์ไฟเขาโลใช่ไหม เขาน่าจะกลับบ้านแล้วกลับมาเอาฟ้าแน่เลย แต่เรารอดักแพนด้าได้อยู่มั้ง ไม่กลับอ่ะ พุ่ง2ทีดีไหม นี่ละกัน แต่โดนแรดปิดแบบนี้ถอยก่อนนะครับผม shutdown ไป ปล่อยไปครับ ไม่เป็นไร แรดได้ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ตัวมันไม่ใช่ตัวแบกขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาคืนนะผม เพราะว่าแรดมันมี buff อยู่ แล้วฝั่งเราเนี่ยควรจะสลับแล้วนะ เป็นเพราะว่าเลน carry เขาเอาป้อมบนแตกไปแล้ว แต่เหมือนว่า carry เราจะได้กลางด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะยากเกินไปอะไรยังไงแต่คีร่ารอเคลียร์ให้อยู่นะครับก็ชิวๆนะ เยสเฮ้ยพุ่ง 3-4 ทีเลยเกินไปไหม <laughs> คีร่าก็ค่อนข้างที่จะเล่นเก่งนะเกมนี้ ก็เป็นเกมชิวๆนะผมมา test item นะครับ แต่คาดว่า re-season มาก็จะไปสุ่มแชทโลกนะ แต่ผมก็อยากเก็บไอรีเม็ดส้มนะชอบ skin ใหม่มากเลยแบบนี้เล่นไม่ได้นะครับถอยมาก่อน แรดมาละ เลือดเหลือแค่ 60% หลบไปทันที ปุ๊บโดนถ่ายมาไปแล้วสวนไป แล้วก็ออกครับตัวนี้โอ้โห ห่วง skill 2เมื่อกี้ผมมี skill 2อยู่นะผมจะหลบก็ได้แต่ กะว่าจะสวนไวโอไง โดนเทนไถก่อนทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้นี้ rune item ไอ้ rune พลังแฝงแล้วก็ item เนี่ยมันจะเหมือนกับของ top 1ตอนนี้นะเพราะว่า top 1ตอนเนี้ยใช้ rune เดียวกับผมนะครับเซต item ก็เป็นเซต damage ล้วนเหมือนกันนะ ก็จะมีได้แก่รองเท้าแล้วก็มุรามาสะโอมิอาร์ม แล้วก็เดอะมินิเชอร์ดาบเคอรี่ดาบแดงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วน rune ก็จะเป็น rune Rampage 6เหล็ก4 Assassinate 10 Dragon Claw 10นะผมใครที่ไม่รู้ชื่อ rune ก็ ผมจะทิ้งไว้ตรงปักหมุดคอมเมนต์นะครับ โอเคก็ลุยต่อเลยนะ ตอนนี้ก็6นาทีครึ่งแล้วนะผมเราเวล9แล้วเราจะเวล12เนี่ย ตาย2ตัวใช่ไหมเวล12เนี่ยประมาณ9นาทีครับ8ถึง9นาที จะอยู่ที่ประมาณนั้นถ้าเกิดเรายังฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะก็อาจจะไวกว่านั้นนิดนึง แต่เราต้องเก็บงานบัตเตอร์ไฟก่อนครับจังหวะนี้ โอ้แรดมาไถกูได้เลย ปึ๊บมารอ skill 2ลบ เดี๋ยวนี้หลบทันหลบไม่ทันที่ตายแล้วนะผมโดน combo ขนาดนั้น และด้วยความที่ว่าเราไม่มีกันเวทเลยนะ มันก็เลยแรงจัดๆเลยแหละ แต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเราที่สุดท้ายเราหลบได้ก็ burst เราไม่ตายถ้าเกิดเรามี skill เราก็สวนได้เลยนะ แต่เมื่อกี้นี้คือ skill เราเทไปกับบัตเตอร์ไฟมาแล้ว เอาละ เลนกลางจังหวะนี้ก็มี fight ค่อนข้างจะนัวเนียเลยนะครับผมและจังหวะนี้โดนถ่ายไปเรียบร้อยครับเอลสุ ไม่รอด ลิเลียก็ตายอ่ะ ลิเลียได้มาก่อน1ตัวแต่เราก็มาเก็บบัตเตอร์ไฟรอบที่3นะครับผมตายไปอีกรอบนึง อีกตัวหนึ่งต้องได้ อ๋อเราทุบช้าไปคีร่าได้ kill ไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อนได้ kill ก็เป็นผลประโยชน์ต่อเรานะเพื่อนเราจะได้แบกเราได้ด้วย และจังหวะนี้เพื่อนเรา ไม่น่าจะเข้าเยอะหรอกน่าจะเคลียร์ creep ไปเฉยเลนกลางนี่น่าสนใจนะครับผม ก็อย่างที่พูดไปนะชิ้นที่3ผมจะออกเป็นมุรามาสะนะครับผม แต่เซตไอเทมที่เดี๋ยวไม่ถูกต้องเอ้ยเขา flick นี่หว่า แต่เซตไอเทมที่ตั้งไว้เนี่ยมันจะเป็นมุรามาสะชิ้นแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้อง ปรับเปลี่ยนกันนะ ก็คือซื้อ Astral Spear แล้วไปกดซื้อ Omni Arm ล่วงหน้าแล้วก็พอได้ Omni Arm ก็กดซื้อดาบใหม่ล่วงหน้า นะครับผมแล้วพอได้ดาบใหม่ก็ปล่อยเลยครับมันก็จะซื้อไอเทมให้อัตโนมัตินะเป็นมุรามาสะพอเราตั้งมุรามาสะไว้ชิ้นแรกไง เลนบนอยากเป็นเนียนมากเลย ตอนนี้เลเวล12แล้วนะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามห้าวๆมาเราก็สามารถเก็บ kill ได้นะ แต่วันนี้บัตโดนแล้วล่ะ บึ้มบึ้ม เก็บ stack ไปนะผมอันนี้ไม่ได้ตีกะฆ่านะตีกะเก็บ stack ลบ แต่ก็ต้องระวังดีๆนะถ้าเกิดโดนไถไปแบบเมื่อกี้นี่เรียบร้อยเลย เอาละ ตีป้อมไปจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บ ตีป้อมไปปุ๊บ ป้อมน่าจะแตกละ สวยเอลสุ ulti เราจะหมดแล้วนะครับผมก็ถอยดีกว่าแต่หิว creep ไปนิดนึง โอ้ย ผมก็จะออกเป็นถุงมือคลีเล็กก่อนนะเวลาผมจะขึ้นดาบคลีอ่ะเพราะว่าผมจะไม่ออกเป็นดาบ พลังโจมตีนะผมสนใจอัตรา critical มากกว่า เพราะว่า rune cri 10.6 เนี่ย อัตรา cri มันน้อยกว่า rune cri 16 นะครับผมแต่ว่าความแรงมันมากกว่า 20% นะ และจังหวะนี้ ตายครับไม่รอดแล้วล่ะ เทนก็ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะทำ damage เยอะขนาดนั้นนะ มาเอาแกร็กเฉยเลยและจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟก็น่าจะตายนะครับผม จ้าเอ๋ บึ้มบึ้ม chain CC ไปนะครับผม ก็ค่อนข้าง chill นะพอเรามีของอ่ะค่อนข้างที่จะแรงนะ แต่กว่า จะพูดไงดี คือผมมีเรื่องจะบอกเรื่องนึงก็คือ combo ของหยานเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าผมจะใช้ combo ที่ไม่ตายตัวเลยนะ ก็คือหยานเนี่ยมันไม่มี combo ตายตัวนะผม skill ของมันเนี่ยใช้ตามสถานการณ์นะครับ skill ที่2ก็เป็น mobility อ่ะเลือกว่าจะหมุนไปทางไหนอะไรอย่างงี้มันจะไม่มี combo ตายตัวเลยนะ ตั้งแต่เวล12ไปนะผมเวลาเปิด ulti เนี่ยเราต้องใช้ skill ตามสัญชาตญาณนะแบบว่าเลือกใช้ไปทางไหน หมุนไปทางไหนคุ้มสุด อะไรแบบนี้ บางทีก็เปิด ulti เข้าไปก่อนบางทีก็ รอเลี้ยง ulti ไว้ตามเวลาเขา flicker มันมีหลายปัจจัยนะผมในการเลือกจ่าย skill ของผมอะ แต่ถ้าเกิดไอ้เจ้า เวลเลตมากันคนเดียวอย่างนี้ก็เรียบร้อย เก็บ flicker ไว้นะครับผมใช้แค่ ulti ต่อระยะเอาเพราะว่าผมเห็นไวโอเลตมัน flick ใน minimap นะ กดของใหม่ไปแล้วจังหวะนี้ ไม่ตายให้หรอก บัตเตอร์ไฟไม่มี2 stack ก็พยายามเลี้ยง ระยะไว้นะครับผมแล้วก็สับไปเรียบร้อย ก็ triple kill ไปแล้วผม flicker หลบหมัดมาไม่โดน slow แต่คือป้อมตีจะตาย แต่ก็น่าจะจบเกมแล้วนะ รีทิ้งเลยดีกว่า ชิวๆนะผมอันนี้ผมลืม เซตของ ก็เรียบร้อยไปนะครับ ก็ประสิทธิภาพของเลสไอเจ้าเซต damage ล้วนเนี่ยมันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีด้วยล่ะ เพราะใน rank สูงผมก็มีบางตานะที่หยิบมาใช้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมเล่น offlane เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้หยิบ พลังแฝงสีเหลืองนี่มาเล่นหรอกแต่ผมตั้งไม่ทันนะลืมตั้งพลังแฝงมานะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นพลังแฝงสีฟ้านะผมเป็น Devil ก็จริงนะแต่จะเป็นพลังแฝงสีฟ้าไอ้ที่ว่าพลังแฝงรองอ่ะ ไอ้ Recovery Plus กับ Gunslinger นะครับผมแล้วก็ ส่วนสีแดงตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Bone Cutter นะช่วยกัน CC อันนี้มันจะยืนเลนได้ดีมากเลยผมลองเล่นมาแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคน